สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้มาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายหรือฮานอยมัดรวม3นอยนะครับพี่ๆในรอบนี้ผมจะเน้นให้ใน3นอยเนาะก็คือนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยเอาไปเสี่ยงโชคในรอบแต่ละรอบนะครับผมเนาะเมื่อวานนะครับต้องบอกแบบนี้ว่า คลิปนะครับพี่ๆคลิปผมโหลดลงเสร็จแล้วนะครับในช่องทาง YouTube แต่ว่าลืมลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่มีใครถามมาเลยนะเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมลืมลงนะครับก็คือโหลดเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งเขาเรียกว่าตั้งชื่อตั้งอะไรเรียบร้อย แต่ว่าลืมเปิดสาธารณะนะครับพี่ๆเนาะโอ้ผมน่าเสียดายมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดใครติดตามในโค้งสุดท้ายเนาะถ้ารูด8เนี่ยก็ยังจะมาสายเบิ้ลไอสายรูดเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ผมให้7กับ8นะครับเมื่อวาน7เนี่ยไม่มานะครับ7เขาไปอยู่หลักร้อยรอบเดียวเนาะ2รอบเนาะเขาไปอยู่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษนะครับ70564นะครับพี่ๆในรอบนี้ของเราไม่มานะครับเนาะ ไม่มานะครับ ส่วนในฮานอยปกติ098กับ88เนาะในรอบนี้ใครรูดที่8นะครับพี่ๆเข้าไปที่98แล้วก็88เนาะเด้งบนเด้งล่างรอบนี้ส่วนท่านใดถ้าเกิดจับวินเลขตารางเมื่อวานนี้098นะครับ อันนี้ผมมาสรุปให้ดูเฉยๆนะครับเมื่อวานเนี้ยในสูตรเนี้ยผมไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับเมื่อวานนี้ผมติดงานแล้วก็ลืมเลยนะครับเมื่อวานนี้ VIP นะครับ76159นะครับรอบนี้ไม่มาเนาะสรุปแล้วมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับแล้วก็สายจับวินแตก3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆวันนี้ไม่ลืมเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆนะครับ เลขตารางนะครับก็จะมี2 3 1นะครับ2 3 1 5 9 7นะครับพี่ๆ ส่วนนะครับผมสายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆ2 2กับ3เนาะผมให้วิ่งนะครับ ไปที่เลข3สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2 3 1 35 37 39 21 25 27 29 3ตัวผมให้ไปที่ 2 3 1 3 2 9 นะครับผม 29 21 31 นะครับพี่ๆแล้วก็ 37 นะครับ ตารางก็ 3 กับ 2 เนาะเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบในสูตรแยกน้อยนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ หรือว่าท่านใดชอบมัดรวมก็ในสูตรนี้นะครับผมวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ